สวัสดีค่ะทุกคนกับช่องเป็นลัก Channel นะคะ วันนี้นะคะยี่หวานนะคะจะมาสอนทำสบู่เรียกวันจีนกันนะคะตรุษจีนกันนะคะขั้นตอนแรกหยิบสบู่เอ้ยหยิบทิชชู่ม้วนมาสองแผ่นนะคะ ต่อกันแล้วก็มาพับ แล้วก็ใส่คิเรอิลงไป โฟมคิเรอิค่ะ แล้วก็ ม้วนนะคะ แล้วก็แล้วก็จะห่อน้องด้วย ห่อน้องคิเรอิหรือบางคนก็อาจจะใส่เหรียญเข้าไปในโฟมคิเรอินะคะ จากนั้นเราก็จะเอาอีกแผ่นหนึ่งนะคะแผ่นทิชชู่ อ่ะ มาห่ออีกทีหนึงเพื่อความมิดชิด ห่อเข้าไปเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะได้เป็นก้อนอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ล้างมือได้เลย ใส่เข้าไปแล้วก็ล้างเหมือนปกติเลยค่ะ แต่แค่ห้ามทิ้งทิชชู่ลงท่อนะคะ ไม่งั้นท่อจะตันค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย